วันนี้เราจะมาขจัดคราบ เอ่อหมองสีหมองนะคะ แล้วก็ คราบรานะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ เสื้อสูทนะคะ เสื้อสูทสีชมพู มีคราบรา มีคราบสีหมอง มีคราบสกปรกฝังลึก อันนี้คราบรานะคะ ลูกค้า เราจะใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวหนึ่งส่วน ไฮเตอร์มาเลครึ่งส่วนพอ เพราะว่าเป็นผ้าสีนะคะ ถ้าไม่ออกเราค่อยๆเพิ่ม น้ำแค่พอท่วมเสื้อพอนะคะ ใส่อย่างนี้นะคะ ตีน้ำยาเข้ากันกับน้ำ แล้วแช่ทิ้งไว้เลยนะคะ ลูกค้า ทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปซักตามปกติ เดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราจะมาให้ดูผลงานกันอีกรอบนะคะ ว่าคราบราที่ติดที่เสื้อแล้วก็สีหมองๆจะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบ คราบสีหมองคราบรานะคะ ที่เสื้อสูทนะคะ เห็นไหมคะ หลุดออกไปหมดเลยนะคะ คราบราที่แขน คราบสีหมองๆนะคะ กลับมาใส สีใส สีแจ่มเลยนะคะ ลูกค้า คราบราที่แขนนะคะ เห็นไหมคะ ไม่เหลือเลย นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำนะคะ คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเล ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ